ต้มยำทะเลน้ำข้นใส่มะพร้าวอ่อนเมนูนี้ทำง่ายรสชาติอร่อยครับใครยังไม่เคยลองทำหรือลองทานเนี่ยจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามได้เลยนะครับไม่ว่าจะทานเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็เข้ากันป่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยและวันนี้จะใช้เป็นกระทะนะครับให้เราตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตรครึ่งจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟแรงได้เลยครับแล้วก็เริ่มใส่เครื่องสมุนไพรได้เลยครับเริ่มจากข่าหั่นแว่นหนึ่งแง่งตามด้วยรากผักชีครับสองรากและตะไคร้ทุบหั่นท่อนสามต้นอันนี้หอมแดงครับจะใช้ห้าหัวแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบมะกรูดฉีกห้าใบครับใส่ลงไปแบบนี้เลยนะเพิ่มรสชาติน้ำต้มของเราด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชาคนคลุกเคล้าเล็กน้อยให้เข้ากันครับจะได้เกิดกลิ่นหอมและตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับให้เราใส่น้ำพริกเผาลงไปห้าช้อนโต๊ะสำหรับยี่ห้อเนี่ยเลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะพอใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้น้ำพริกเผาละลายครับสำหรับตอนนี้ใช้ไฟแรงได้นะครับใช้ไฟแรงๆได้เลยแต่ถ้าน้ำเขาจะเดือดเกินไปก็ลดไฟลงได้ครับพอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ใส่พริกขี้หนูลงไปครับเป็นลูกโดดนะอันนี้ตามใจชอบเลยครับใครจะทุบหรือไม่ทุบก็ได้นะสำหรับพริกขี้หนูแล้วก็ขาดไม่ได้เห็ดนางฟ้าครับใส่ลงไปหนึ่งกำมือแล้วให้เราใส่มะเขือเทศหั่นชิ้นลงไปอีกหนึ่งลูกครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อย ทีนี้แจ็คจะปรุงรสด้วยน้ำปลาครับใส่ลงไปสี่ช้อนโต๊ะไม่ต้องกลัวว่าจะเค็มนะครับรสชาติพอดีทีนี้ให้เราใส่นมข้นจืดลงไปสองร้อยมิลลิลิตรครับแจ็คใช้ของคาร์เนชั่นนะพอใส่นมลงไปแล้วเนี่ยเข้มข้นหอมนัวน่าทานมากๆครับดูสีสันสิครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปครับสำหรับปริมาณของมะพร้าวอ่อนแจ็คใช้หนึ่งลูกนะใครจะใช้สองลูกก็ได้ตามชอบเลยแล้วก็ใส่ของทะเลลงไปครับแจ็คจะมีปลากุ้งหมึกน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะใครมีปูมีหอยเพิ่มลงไปได้เลยนะครับพอใส่ลงไปแล้วก็อย่าเพิ่งคนครับปล่อยทิ้งไว้แบบนี้กดๆให้จมน้ำก็พอครับให้โดนความร้อนทั่วๆขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลยนะครับหรือใช้ไฟแรงได้เลยผ่านไปแป๊บเดียวของทะเลของเราสุกหมดแล้วครับสุกง่ายนะครับของทะเลแต่ว่าอย่าคนแรงนะครับเดี๋ยวเนื้อปลาจะเละเหลือขั้นตอนสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปแต่แจ็คจะใส่ตอนที่ปิดไฟแล้วนะครับนี่ ลักษณะของต้มยำของเราสวยงามมากๆเลย ปล่อยให้น้ำเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแจ็คจะปิดไฟแล้วตอนนี้สุกดีกลิ่นหอมแล้วปิดไฟครับเพิ่มกลิ่นหอมด้วยผักชีและผักชีใบเลื่อยซอยลงไปหนึ่งกำมือครับหม้อใหญ่ๆแบบนี้ใส่น้ำมะนาวลงไปครับสิบช้อนโต๊ะเป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะพอใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันกลิ่นหอมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้มยำทะเลน้ำข้นใส่มะพร้าวอ่อนน่าทานมากๆวิธีทำก็ง่ายนะครับรสชาติเนี่ยทางบ้านสามารถปรุงเอาตามใจชอบได้เลยใครชอบเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานแบบไหนเพิ่มได้นะครับเนี่ยครับตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟจะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำง่ายมากๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ